อยากเชื่อมบัญชี TikTok กับ TikTok Seller ใช่ไหมครับ แต่ว่ามีปัญหาอยู่ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของอายุไม่ถึง สิบแปด ปี หรือว่าเป็นปัญหาของเรื่องบัญชีของคุณไม่อยู่ในประเทศถูกต้องป่ะ วันนี้ผมมีวิธีการแก้มาให้คุณแล้วนะครับ ถ้าหากใครมีปัญหานี้อยู่ คลิปนี้แก้ปัญหาให้คุณได้แน่นอน ไปชมกันได้เลยครับ ข้อหนึ่งครับ ถ้าคุณมีปัญหาในเรื่องของการเชื่อมบัญชี บัญชีของคุณไม่อยู่ในประเทศเดียวกับร้านค้านะครับ คุณต้องมั่นใจก่อนว่าวันนี้ครับ คุณสมัครบัญชี TikTok ของคุณ แล้วมันอยู่ในประเทศไทย อันนี้สำคัญมากนะ บัญชี TikTok ของคุณต้องอยู่ในประเทศไทยนะครับ แล้วก็เมื่อคุณเปิดนะครับ location ของโทรศัพท์มือถือของคุณนะมันจะต้องรับสัญญาณนะครับ เป็นของประเทศไทยด้วย ไม่เช่นนั้นเนี่ย ตรงเนี้ยผมจะช่วยไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาต้องการให้ร้านค้านะครับกับบัญชี TikTok อยู่ในประเทศเดียวกัน นั่นคือประเทศไทยนั่นเองนะครับ คราวนี้ถ้าหากว่าคุณมั่นใจแล้วว่าบัญชี TikTok ของคุณเนี่ยมันอยู่ในประเทศไทยแล้วคุณสร้างในประเทศไทยจริงๆนะครับ สิ่งที่คุณทำได้นั่นก็คือให้คุณร้องเรียนครับ ตัวผมเองนะครับมีปัญหามาก่อนหน้านี้นั่นก็คือว่าเขาบอกว่าบัญชีของผมเนี่ยถูกเปิดในต่างประเทศ ซึ่งความจริงแล้วไม่จริงนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเคยใช้บัญชี TikTok ไปเรียบร้อยแล้ว เคยเชื่อมกับบัญชี TikTok Seller เรียบร้อยแล้ว แต่ไม่รู้ด้วยปัญหาอะไรครับ มันเลยบอกว่าเชื่อมอีกครั้งไม่ได้ เพราะว่าบัญชีอยู่ต่างประเทศ วันนี้คุณจะต้องร้องเรียนครับ วิธีการร้องเรียนง่ายๆครับ ไปที่เว็บไซต์ตัวนี้นะครับ TikTok Seller นะครับ ให้คุณเข้ามาในหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วเลื่อนลงมาข้างล่างครับ ตรงคำว่าศูนย์ช่วยเหลือเห็นไหม ล่างสุดเลยศูนย์ช่วยเหลือนะครับ กดปุ๊บ ศูนย์ช่วยเหลือเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้คุณทำยังไง ให้คุณกดคำว่าตั๋วของฉันครับ เห็นยังตั๋วของฉันกดปุ๊บนะครับ อันนี้คือตั๋วที่ผมส่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการคือให้คุณกดสร้างตั๋วปัญหาใหม่ แล้วให้คุณใส่หัวข้อลงไปครับ โอเคไหม ใส่หัวข้อลงไปนะครับ วิธีการใส่หัวข้อคือว่าให้เลือกของคำว่าการจัดการร้านค้านะครับ แล้วให้คุณเลือกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเลือกให้ดูนะนี่เลยนะครับ บัญชี TikTok ที่เชื่อมโยง โอเคไหม จัดการร้านค้าเลือกฟังก์ชัน Seller Center นะครับ แล้วก็เลือกคำว่ารายละเอียดก็คือบัญชี TikTok ที่เชื่อมโยง โอเคนะ นี่เคลียร์นะ คราวนี้ให้คุณระบุปัญหาของคุณครับ ให้คุณระบุแบบชัดเจนไปเลยว่า บัญชี แอดอะไร บัญชี TikTok อะของคุณที่คุณใช้ในมือถืออะแอดอะไร ใส่เข้าไปเรียบร้อยนะ username ให้เรียบร้อยนะครับ แจ้งว่าอยู่แจ้งว่าเป็นบัญชีในต่างประเทศ บอกนี้นะ แต่ความจริงแล้วบัญชีนี้อยู่ในประเทศไทย ช่วยแก้ไขให้ด้วยอ่าแบบนี้เลยช่วยแก้ไขให้ด้วยครับโอเคเรียบร้อยแล้วให้คุณอัปโหลดภาพครับให้คุณอัปโหลดภาพเข้าไปซึ่งผมมีภาพเดี๋ยวจะให้คุณทุกคนดูนะและเนี่ยแหละครับคือหน้าที่ผมแคปแล้วอัปโหลดเข้าไปนะครับเพื่อเป็นหลักฐานยืนยันว่าบัญชีที่ผมต้องการจะแก้ไขเนี่ยเนี่ยนะตอนนี้เขาอ้างว่ามันอยู่คนละประเทศความจริงแล้วมันอยู่ในประเทศเดียวกันนะครับส่งไปให้เขาดูเลยหลังจากนั้นเขาจะเข้าใจครับแล้วใช้เวลานะครับประมาณ สามถึงห้า วันทำการนะให้เขาตรวจสอบนะครับแล้วแก้ไขให้นะครับโอเคเคลียร์นะคุณเห็นไหมนี่ตรงนี้เลยเขาบอกว่าบัญชีไม่ได้อยู่ในประเทศเดียวกับร้านค้าความจริงแล้วมันอยู่ไงเราก็เลยส่งตั๋วครับเพื่อไปแก้ไขปัญหาตรงนั้นโอเคไหมนะครับคราวนี้นะครับเมื่อคุณอัปโหลดเรียบร้อยแล้วสิ่งที่คุณจะต้องทำคืออะไรอย่าลืมกดส่งครับกดส่งนะแล้วคุณก็จะมีตั๋วนะครับเป็นการร้องเรียนนะครับไปยังทีมงานให้เขาจัดการให้เรียบร้อยนะครับแล้วคุณจะดูตั๋วได้ยังไงล่ะก็กลับไปหน้าศูนย์ช่วยเหลือที่เดิมครับกดมาข้างล่างตรงคำว่าตั๋วของฉันแล้วตั๋วของคุณก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับโอเคนะทางทีมงานก็จะแจ้งมาบอกว่าโอเคมีการแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วให้คุณไปทดลองเชื่อมบัญชีใหม่การเชื่อมบัญชีใหม่ก็ทำง่ายๆแบบนี้เลยโชว์ให้ดูด้วยบัญชีของฉันไปตรงบัญชีที่เชื่อมโยงแล้วคุณก็กดตรงนี้เลยครับเชื่อมโยงบัญชี TikTok ใหม่แล้วคุณก็เลือกประเภทคุณจะเป็นบัญชีทางการหรือบัญชีการตลาดบัญชีทางการก็คือบัญชีหลักในการขายสินค้าบัญชีการตลาดก็คือบัญชีที่เป็นบัญชีย่อยเพื่อไปเอาสินค้าจากร้านทางการเนี่ยเอามาแนะนำต่อมาขายต่อนะครับอ่ะแล้วเราก็ใส่บัญชีเข้าไปแบบนี้ปุ๊บ อ่ะ เราก็กดถัดไป เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับมันขึ้นแล้วว่าผ่านทั้งสามเกณฑ์เลยทั้งเกณฑ์แรกอายุมากกว่าสิบแปดเกณฑ์ที่สองนะครับบัญชีสภาพปกติและบัญชีที่สามนะครับคือบัญชีอยู่ในประเทศเดียวกับร้านค้าหลังจากนั้นเราก็ส่งคำเชิญไปครับเพื่อผูกบัญชีกับ TikTok Application นั่นเองนะครับนี่คือปัญหาแรกเคลียร์ใครเคลียร์แล้วกดติดตามผมไว้ ใครเคลียร์แล้วกดไลค์ผมไว้เราไปต่อข้อสองกันครับและปัญหาที่สองที่คนส่วนใหญ่มักจะพบในการเชื่อมบัญชีนั่นก็คือเขาบอกว่าบัญชีของคุณอายุต่ำกว่าสิบแปดซึ่งถ้าหากคุณอายุต่ำกว่าสิบแปดเชื่อมไม่ได้ครับเพราะว่าเขาจะต้องมีการยืนยันถูกต้องบ้าผ่านทางบัตรประชาชนนะครับแต่คราวนี้ถ้าหากว่าคุณอายุมากกว่าสิบแปดปีแล้วแต่มันเกิดข้อผิดพลาดครับตอนที่คุณสมัครแอปพลิเคชัน TikTok ให้คุณไปเช็คตรงนี้ครับว่าการสมัครของคุณเนี่ยคุณใส่ข้อมูลวันเกิดถูกต้องหรือเปล่าทำยังไงนะครับไปที่แอปพลิเคชัน TikTok ของคุณในโทรศัพท์มือถือนะครับแบบนี้อย่างที่ผมโชว์ให้ดูนะแล้วกดขีดสามขีดด้านบนนะครับกดปุ๊บแล้วเลื่อนตรงคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว แล้วกดคำว่าจัดการบัญชีครับจัดการบัญชีปุ๊บแล้วคุณก็จัดการครับตรงคำว่าวันเดือนปีเกิดเนี่ยใส่ให้มันถูกต้องถ้าหากว่ามันถูกต้องแล้วอายุมากกว่าสิบแปดนะครับคุณก็ไปเชื่อมบัญชีใหม่อีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าหากว่าคุณยังใส่ผิดอยู่นะครับอายุน้อยกว่าสิบแปดเปลี่ยนตรงนี้จัดการให้เรียบร้อยแล้วลองไปเชื่อมบัญชีอีกครั้งหนึ่งนะครับ มั่นใจมากว่าคุณจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างแน่นอน แล้วก็เริ่มขายของบน TikTok Shop Seller ได้กันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องของการแก้ปัญหาการเชื่อมบัญชี TikTok Seller นะครับกับบัญชี TikTok Application ของคุณ ง่ายปะหวังว่าปัญหานี้จะหมดไปนะครับ และถ้าหากใครมีปัญหานี้อยู่กลับมาดูคลิปนี้ซ้ำๆนะครับ อย่าลืมว่าฝากกดแชร์คลิปนี้ไปให้กับเพื่อนๆด้วยนะ เพราะมันจะเป็นประโยชน์กับคนอีกมหาศาลเลย ที่มีปัญหานี้เหมือนๆกันนะครับ และถ้าหากใครชอบนะครับเรื่องของการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์การทำการตลาดออนไลน์นะครับ ติดตามผมเอาไว้กด subscribe ช่องนี้เอาไว้ครับ ผม Kru Kun นะครับ จะมาสอนคุณสร้างตัวตนสร้างผู้ติดตามแล้วสร้างรายได้บนโลกออนไลน์กันนะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ เจอกันเป็นคลิปวิดีโอคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ